สวัสดีครับน้าๆนักตกปลาทุกท่าน วันนี้ เอเดนฟิชชิ่งผูกเบ็ดตกปลาจะพาน้าๆมาตกปลาคลององค์เจ้าชัยยานุชิตนะครับ คลององค์เจ้าชัยยานุชิตนี้ผมมาเป็นครั้งที่สองนะครับ ผมมาจากมินบุรีวิ่งตรงมาถนนสามศูนย์สี่นะครับ มาถึงคลองเจ้าแล้วก็ลอดใต้สะพานก็จะเห็นทางเส้นนี้ครับ เลียบคลองมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีพวกน้าๆมาตกปลากันเต็มเลยนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ผมก็เลยต้องมาเปิดหมายใหม่ตรงนี้นะครับ โอเคครับน้าๆเรามาดูกันว่าเราจะได้ปลาไหมครับตรงนี้
ครับน้าๆตอนนี้ผมก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมด ห้าคันนะครับ จริงๆแล้วผมเอาคันตีเหยื่อปลอมมาด้วยนะครับเป็นคันสีชมพูนะครับ แต่คันนี้ดูแล้วมันไม่มีหมายตีเหยื่อปลอมผมก็เลยลงเป็นหน้าดิน ก็เลยเป็นห้าคันนะครับ ส่วนเหยื่อที่ใช้นะครับก็เป็นเหยื่อ ขนมปังลำ เหมยเขียวอะไรพวกนี้นะครับ เหยื่อที่ซื้อตามร้านปกตินะครับ โอเคครับน้ามารอดูกันครับแต่ตรงนี้มันแดดค่อนข้างร้อนนะครับ ผมก็ได้ร่มอยู่ตรงนี้นะครับทำร่มไว้ละ เดี๋ยวผมจะหาที่ตั้งกล้องก่อนนะครับผม อาจจะตั้งไกลหน่อย คลององค์เจ้าชยานุชิตเนี่ยผมมาเป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกนั้นผมได้หมายที่หน้าโรงเรียน นะครับ ครั้งนั้นก็ลงคลิปไว้แล้วนะครับ ก็ใช้ไส้เดือนนะครับถึงได้ตัวนะครับ หมายนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มานะครับ ก็ได้ทำหมาย ทำเองนะครับ เพราะว่าตลอดแนวมีพวกนานาเขานั่งตก หมายประจำเขาเต็มหมดนะครับ เราไม่ได้ประจำเราก็ต้องมาหาหมายเองนะครับมาลงใหม่ โอเคครับเรามารอลุ้น มาแล้วครับ แต้มแรก ตะเพียนไซส์สวยครับ ครับ เดี๋ยวจัดแพ็กเกจให้เลือกอีกนะครับ มีเม็ดโฟมสองตาแล้วก็ไส้เดือน เต็มตัวเลยครับ ตอนนี้ผมก็ตีไส้เดือนติดไปสามคันนะครับเผื่อปลาอื่นๆด้วยนะครับนะนะบางทีแบบ เรารอปลาพวกนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า ว้าวครับ ปลานิลครับ ไซส์สวยเลยนะนะ มันกินไส้เดือนนะครับ โอเคแต้มที่สองครับ เนี่ยครับปลาธรรมชาติบางครั้งเรา ใช้ลำขนมปัง เม็ดโฟม ถามว่ามันเข้าเหยื่อไหมบางทีมันเข้าแต่ว่ามันไม่ดูดเหยื่อเรานะครับ หรือว่าดูดก็ไม่โดนเม็ดโฟมนะครับ บางครั้งก็อาจจะต้องหา เหยื่อธรรมชาตินะครับใส่เข้าไป นะก็คือไส้เดือน ที่เราหาได้ ครับ ไซส์ ใหญ่กว่าฝ่ามือครับ นี่ครับเป็นฟันงามๆเลยครับ ตัวนี้ดูด เม็ดโฟมนะครับ สามแต้มแล้วครับนั่นนะไซส์สวยครับ ได้ทั้งหมดสามตัวนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับปลานิลไซส์ใหญ่นะครับ ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ไซส์ฝ่ามือตัวหนึ่งนะครับปลาตะเพียนตัวหนึ่ง นะครับเป็นหมายใหม่นะครับเพิ่งมาลงเบ็ดเพิ่งมาครั้งแรกแล้วก็ มาทำ มาเปิดหมายใหม่นะครับ ก็ถือว่า โอเคครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ